สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็จะพามาประกอบคอมตู้ปลาแต่งเต็มอีกหนึ่งเครื่องนะครับเพราะว่าหลังจากที่ adpok ทำคลิปประกอบคอมตู้ปลาไปเนี่ยโอ้โหกระแสดีมากนะผมต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่มาดูคลิปประกอบคอม adpok นะครับแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ adpok นะครับทำให้ adpok อยากจะทำคลิปประกอบคอมตู้ปลาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบรวบรัดนะครับเพราะว่า adpok ได้ทำการใส่ CPU เรียบร้อยแล้วนะครับผม CPU ก็เป็นตัว Core i5 14500 นะครับผมรุ่นยอดนิยมเลยนะครับสามารถเอาไปเล่นเกมเนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกเกมนะครับผม core และ thread เยอะด้วย 14 core 20 thread นะครับแล้วก็ core thread ที่เยอะเนี่ยก็ช่วยให้การ render เสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเปิดทำงานหลายหน้าจอหลายหน้าต่างได้อย่างลื่นไหลนะครับผมรองรับการใช้งานหนักๆในอนาคตได้อย่างสบายๆเลยครับผมกับตัว i5 14500 ต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ด ASRock Steel Legend นะครับ ตัวนี้เลยสวยๆนะครับนี่รับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวเนาะแล้วก็ sink ขนาดใหญ่ผมสีขาวนะครับออกจะสีเทาๆขาวๆผม ซึ่งเข้ากันมากๆเลยกับคอมตู้ปลานะครับแล้วก็มีลวดลายนะครับเป็นลายคอสมอสสวยมากนะครับใส่แรมได้4แถวผมใส่ M.2 ได้1ตัว2ตัว3ตัวนะครับแล้วก็มี sink ระบายความร้อน M.2 ด้วยผมจะให้การ อ่านเขียนเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะผมสล็อตการ์ดจอเสริมความแข็งแรงนะครับแล้วก็รองรับการ sync ไฟ RGB ทั้งระบบนะครับนี่รับไฟรับบลูทูธได้ในตัวนะครับสามารถต่อจอแยกหลังเมนบอร์ดได้อีก2หน้าจอนะครับมี Type C มาให้ด้วยครับนี่สวยๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีที่ว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะครับต่อมาในส่วนของแรมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Kingston ครับผม DDR5 bus 5832 กิกนะครับสวยงามแบบนี้เลยครับเราจะมาประกอบขาวคลีนกันนะครับ แล้วก็ ตัว SSD M.2 ผม Gen 4 เลยครับตัวนี้เป็นรุ่นที่อ่านเขียนเร็วมากๆครับผม 6,000 เมกะไบต์ต่อวิเลยนะครับแล้วก็ความจุ 1,000 กิกนะครับเก็บไฟล์ได้เยอะอ่านเขียนไฟล์ไวมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาครับผมสำหรับเกมเมอร์นะครับตัวนี้เป็นการ์ดจอ 4070 Super นะครับนี่3พัดลมนะครับฟู่แล้วก็ พัดลมเนี่ยโปร่งใสนะครับผมทำให้การกระจายไฟ RGB เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ชุดน้ำมีหน้าจอของ Thermaltake นะผมที่วางไว้อยู่ด้านหน้าของทุกคนนี่ครับชุดน้ำของ Thermaltake แล้วก็ Power Supply ตัวนี้เป็น 850 วัตต์ครับของ Corsair เดี๋ยวทีนี้ adpok จะเอา เมนบอร์ดนะครับเพราะว่า adpok ได้ประกอบ CPU แล้วนะครับประกอบ M.2 ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมตัวนี้1450 M.2 ก็อยู่ข้างใต้ sink ตัวนี้เห็นไหมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะเอาเมนบอร์ดใส่เข้าไปในเคส power supply ใส่เข้าไปในเคสนะครับ แล้วเราก็จะเอาชุดน้ำนะครับไปใส่เข้าไปในเคสกันแล้วก็สิ่งที่ยาก ที่สุดก็คือการต่อสายไฟนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์อย่างหนึ่งจุดนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสายไฟวิ่ง RGB นะครับที่มันมีไฟวิ่งฟูฟูฟูอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็นี่ก็เตรียมไว้แล้วนะครับต้องมี controller ด้วยในการคุมไฟครับบอกเลยว่าสายไฟเยอะมากๆนะนี่เดี๋ยวจะบอกกันก่อนคร่าวๆนะผมว่าคลิปประกอบคอมคลิป ที่ผ่านมาป๊อกไม่ได้บอกว่ามันต่อยังไงนะครับจากปกติที่เราใช้สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดสายเนี่ยเราจะไปเสียบที่ตัว เมนบอร์ดใช่ไหมนี่แต่เราไม่เสียบเรามาเสียบตรงนี้ก่อนนี่ เสียบตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเสียบตรงนี้เสียบปุ๊บแล้วเราก็เอาเนี่ยไปเสียบเมนบอร์ดแทนนะครับก็คือ ต่อสายกันแบบนี้นะผมนะต่อมา อันเนี้ยสายไฟเลี้ยงการ์ดจอใช่ไหมปกติเราจะใช้สายที่มาจาก power supply เราก็จะใช้สายนี้ครับผมเสียบเข้าไปแทนนี่เสียบตรงนี้แทน ครับเสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เอาปลายสายเนี่ยไปเสียบตัวการ์ดจอประมาณนี้ครับผมส่วนสายอะไรพวกเนี้ยไอ้ที่มันออกมายาวๆเนี่ยก็จะเป็นสายไฟ RGB นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับเอาละครับเราก็มาอัปเดตกันนะครับว่าไอ้ป๊อกทำอะไรไปบ้างก็คือเคสตัวเนี้ยจุดสังเกตนะครับ ก็เราต้องใส่ชุดน้ำก่อนนะถ้าเราไม่ใส่ชุดน้ำก่อน เราใส่บอร์ดไปก่อนเนี่ยเวลาเราเอาชุดน้ำใส่เข้าไปมันจะติด sink นะครับมันจะติด sink แล้วเนี่ยทำให้ใส่แทบจะไม่ได้เลยนะครับอันนี้ดูเป็นแนวทางเนาะเผื่อแบบใครใช้เคสตัวนี้นะครับจุดสังเกตเนาะใส่ตัวหม้อน้ำเข้าไปก่อนนะครับหลังจากนั้น ขยับพัดลมลงมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำให้การใส่หม้อน้ำเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นพอใส่หม้อน้ำเสร็จปุ๊บเราค่อยขยับพัดลมกลับที่เดิมนะครับแล้วเราก็ไอ้ป๊อกก็ใส่ตัว เมนบอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนแรมก็ยังไม่ได้ใส่นะผมสังเกตดูนะครับคลิปก่อนๆนะก็จะใส่แรมก่อนนะครับแต่เคสตัวเนี้ยมันจะใส่แรมไม่ได้ครับผมถ้าใส่แรมปุ๊บมันจะใส่หม้อน้ำยากมากนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็เลยต้อง แรมยังไม่ได้ใส่นะครับทีนี้พอเราใส่เมนบอร์ดเสร็จปุ๊บนี่เราก็ เสียบสายไฟเลี้ยง CPU นะครับอันนี้ สายไฟ CPU fan นะผมที่มาจากตัว พัดลมจากตัวหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสาย RGB ของพัดลม3ตัวตึ๊ดๆๆนะครับเสียบตรงนี้เนาะต่อมาผมตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟ USB 3.0 นะครับที่มาจากเคสต่อด้วยสายไฟ USB Type C นะครับแต่ปกจะใส่ไขว้กันอย่างนี้นะครับมันจะได้แบบดูมีอะไรนะครับดูมี จินตนาการดูมีความคิดนะครับไม่ใช่แบบเสียบเฉยๆนะครับเห็นไหมมันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับเป็นกากบาทเนาะแล้วก็ ตัวนี้นะครับนี่ก็จะเอาไว้เสียบตัวหม้อน้ำนะเอามาเผื่อไว้ที่เลือกพาดมาตรงนี้มันเป็นสีดำนะครับมันจะได้ดู clean นะครับเพราะว่าถ้าพาดมาฝั่งเนี้ยมันอาจจะเป็นสีดำอาจจะขัดนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ช่างบางคนนะผมบางทีช่างแอดป๊อกเขาก็อาจจะพาดไปฝั่งนี้นะครับผมแต่แอดป๊อกก็นี่พาดมาฝั่งนี้ครับโอเคต่อมาแอดป๊อกก็ติดตั้งเสาในการที่จะ ประกอบตัวหม้อน้ำแล้วนะครับเผื่อไว้แล้วนะแล้วก็นี่ครับผมสายไฟอันนี้ยังไม่ได้เสียบนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาไขว้กับ ตัวสายยางตัว ชุดน้ำนะครับส่วนนี้ก็สายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดเอ้ย <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นสายไฟเลี้ยงการ์ดจอก็มาเตรียมไว้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสายไฟโซนข้างล่างกันบ้างครับผมว่ามีสายไฟอะไรบ้างสายไฟโซนข้างล่างครับผมนี้ก็จะเป็นสาย Audio Jack ด้านหน้านะครับตรงนี้ส่วนนี้ก็เป็นสาย RGB ของตัวพัดลมนะครับผมพัดลมเคสนี่1 2ข้างล่างด้วยข้างล่างอีก3ผม3 4ครับผม1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับรวมไปถึงสายไฟวิ่ง RGB นะครับเสียบไว้กับ controller ตัวเดียวกันเลยเนาะต่อมาครับผมอันนี้ก็จะเป็น สาย SATA สายส่งข้อมูลสายสัญญาณนะครับอันนี้เชื่อมต่อ พ่วงกันกับสายไฟตัวหม้อน้ำนะครับตัวหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้แล้วก็ ตัว controller ของสายไฟวิ่ง RGB นะครับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นสาย ปุ่มเปิดเครื่องกับปุ่ม restart มีให้แค่นี้ผมเคสตัวนี้มีให้แค่นี้ถามว่า ไฟโหลดเวลาโหลดข้อมูลจำเป็นไหมสมัยนี้แอดมองว่าไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะครับเพราะว่าการอ่านการเขียนข้อมูลเนี่ยมันเร็วมากนะครับมันแทบจะค้างน้อยมากๆถ้าเทียบกับฮาร์ดดิสก์นะไม่ได้เป็นต้องมีก็ได้ ต่อมานะครับก็จะเป็น สายไฟแสดงสถานะการเปิดเครื่องอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดเครื่องคอมตู้ปลาปุ๊บไฟมันจะขึ้นทั้งเครื่องอยู่แล้วนะผมไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ก็ตัดออกไปนะผมก็จะเป็นแค่หลักๆก็คือสายไฟเปิดเครื่องกับสายไฟปุ่ม restart แค่นั้นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆที่ adpok ทำไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังพวก controller ต่างๆอันนี้ก็จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเยอะแบบเยอะมากนะครับก็เลย สรุปคร่าวๆให้ดูกันประมาณนี้ผมดูขั้นตอนที่มันแบบสรุปเข้าใจง่ายๆผมดูเพลินๆไปนะครับส่วนถ้าเดี๋ยว adpok ว่างเดี๋ยวจะมาสอนเสียบแล้วกันพวกสายไฟเลลี่นะผมสายไฟ controller ต่างๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจุกจิกใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับต่อมาครับเราก็จะ ทำการติดตั้งตัวบล็อกน้ำนะครับแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปครับ นี่ซิลิโคนเขาก็แถมมากับตัวชุดน้ำนะครับแล้วก็บีบเท่าเม็ดข้าวโพดทีนี้เราก็ใส่ฐานนะครับฟึบเรียบร้อย แล้วเราก็ อย่าลืมถอดพลาสติกออกด้วยนะครับ เหนียวแน่นหนึบ โอ้ ฉาบมาเนียนกริบเลยนะครับอันนี้ก็ยิ่งฉาบเนียมเนี่ยยิ่งฉาบเนียม <laughs> อะไรยิ่งฉาบเรียกว่าอะไรยิ่งทำให้แผ่นทองแดงเนี่ยเนียนเท่าไหร่ผมการระบายความร้อนก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะแนบกับ CPU ได้ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ เราก็ เคลียร์สายก่อน แบบนี้ เราก็วางลงไป โอเคพอเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาน็อตลักษณะนี้นะครับเป็นสปริง มา ใส่นะครับ ตึงๆมือก่อนนะครับตึงๆมือก่อนก็พอ เป็นแนวทะแยงนะครับ นี่ถือว่าใส่ง่ายนะ พอเราขันพอตึงๆมือแล้วทีนี้แล้วก็เอาไขควงมาช่วยขันเลย นะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคไม่ต้องไปขันแน่นนะผมเดี๋ยวบอร์ดแตกแล้วบอร์ดฉีก ทีนี้เราก็ ขัน2ตัวที่เหลือ ก็เหมือนเดิมเลยครับ พอตึงๆมือก็พอ ปรับสายสักหน่อย นี่ประกอบไปก็ประกอบมาทุกคนอย่าลืมบอกแอปป๊อกให้ใส่แรมเลย <laughs> อย่าลืมเด้อ อ่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ จะมาทำการเสียบ water pump นะครับ water pump เสียบตรงมันจะเขียนว่า WP นะผมให้ลองสังเกตเมนบอร์ดของตัวเองดูนะครับ WP ก็คือเสียบ water pump เข้าไปนะเดี๋ยวแอดป๊อกทำการร้อยสายไปข้างหลังแล้วก็พาดกลับมาอีกรอบหนึ่งนะผมเพื่อความสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปครับผมแอดป๊อกก็จะทำการเสียบสายสัญญาณของตัวชุดน้ำนะครับไว้แบบ control ตัวหน้าจอ อ่ะ เสียบเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาสายไฟวิ่ง เข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะดูแบบสีดำแบบเนียนไปหมดเลย ครับ นะครับก็จะ เป็นลักษณะนี้เนาะทีนี้เราก็เอาแรมมาใส่ผมแรมก็ใส่เหมือนเดิมเลย ใส่ง่ายๆ โอเคเรียบร้อยครับกับการติดตั้งแรม ทีนี้เราก็จะมาดัด ท่อชุดน้ำกันนะครับ แล้วก็ทำการ ดัดท่อชุดน้ำนะครับมันจะได้แบบดูมี ลวดลายสักหน่อยแล้วเราก็จะเอาสายนี้ครอบเข้าไป ฟึบแบบนี้นะครับดึงขึ้นมาหน่อย นี่ครับมันก็จะดูแบบเป็นคลื่นน้ำดู สวยงามนะครับแล้วก็เสียบสายเป็นบอร์ดเหมือนเดิมเลย โอเคก็ เสียบให้มันตั้งแป๊กนะครับ เราก็จัดเรียงสักหน่อย นี่ครับก็จะเป็น แบบนี้เลยเห็นปะฟึบฟึบฟึบว้าวเป็นไง เริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับคอมตู้ปลา แต่งสวยร้านแอดป๊อกนะครับเป็นไง เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับเห็นไหมการโค้งของสายผมไขว้กันนะผมสายฝั่งนี้แล้วก็ข้อมาอีกทีหนึ่งนะใครอยากได้งานสวยงานดีแบบนี้นะครับผม สั่งให้ประกอบได้นะครับนี่ครับโอ้โหเป็นไง โอ้สวยจริงครับสวยสวยสวย อ่ะขั้นตอนต่อมานะครับ โอ้เกือบลืมเสียบสาย water pump นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะขั้นตอนต่อมาเราก็จะเสียบสาย water pump นะครับแล้วก็จะทำการเตรียมประกอบการ์ดจอนะครับประกอบการ์ดจอโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับผมเอาละทีนี้เราก็เตรียมติดตั้งการ์ดจอเรียบร้อยนะครับถอดตรงนี้ออกนะครับสองแง่งนะแล้วก็ขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยนะผมน็อตเมนบอร์ด โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาการ์ดจอกันอีกรอบหนึ่งครับนี่สีขาวแบบนี้เลยนะครับ ว้าว นี่ เสียบสายไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ GeForce RTX โอเคแล้วก็ดูสลักดีๆนะครับ ปลดสลักเรียบร้อย ว้า ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะ เอาน็อตตัวนี้ออกก่อนโอเค มัน ซับซ้อนอะไรเรื่องนี้ อ่ะกดลงไป โอเค เป๊ะ ไง ทีนี้แล้วก็เสียบสายไฟเลี้ยงเลยครับผม ชุบเรียบร้อยครับทุกคน เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราจะถอดกล้องออกจาก ตัวฐานนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามกันนี่มาแล้วครับทุกคนเป็นไง คอมตู้ปลาแต่งสวยร้านแอดบ็อก เป็นไง ขาวคลีนสายไฟเนียนกริบนะครับดู ข้างใต้นะผมซ่อนสายไฟได้ไว้หลังบอร์ดเรียบร้อยนะครับไม่มีแบบสายวิ่งมานั่นนู่นนี่ให้เกะกะ นะครับดูครับสายไฟพัดลมก็เก็บไว้ข้างหลังเห็นไหมแทบจะไม่เห็นสายไฟครับนี่ โอเคสายไฟที่เห็นก็คือสายไฟสวยทั้งนั้นเลยนะครับการวิ่งสายต่างๆเห็นไหมครับเนียนเนียนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือพัดลมด้านล่าง3ตัวดูดลมนะครับเป่าเข้าไปเป่าเข้าไป เป่าระบายความร้อนภายในนะครับแล้วก็ดูดออก1 2 3ด้านบนอีก4 5 6 6ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวแอดป๊อกขอจัดสายไฟอะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมตู้ปลาสวยงามแบบนี้นะครับหรือว่าคอมเน้นสเปคไปเลยไม่เน้นความสวยงามรวมไปถึงโน้ตบุ๊กแอดป๊อกก็มีจำหน่ายนะครับลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางของมีปัญหาภายใน 14 วันเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของใช้งานระหว่างรอเคลมอีกด้วยมีทีมงาน IT Support ยังไงก็ถ้าสนใจให้ผมทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ลง Windows แล้วก็ setup ไฟต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เอาหน้าจอมาวางนะครับผมเอากล่องอุปกรณ์ต่างๆ มาวางเรียบร้อยแล้วนะครับของตัวชิ้นเป็นมือหนึ่งนะครับนี่เป็นไง ดูครับ สีขาว clean ทั้งหมดนะครับ ปรับไฟเป็นโทนสีขาวแบบนี้เลยเป็นไง ถูกใจใครชอบคอมแต่งสวยขาว clean แบบนี้กันบ้างครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยครับ ฟ้าเป็นไง จุดเด่นแรกๆเลยนั่นก็คือสายไฟวิ่ง RGB นะครับ อันนี้ adpok ปรับเป็นโหมด Voice นะผมโหมดเสียงนะครับ ก็จะเหมือนแบบเป็นคลื่นเสียงกำลัง เคลื่อนไหวอยู่นะครับ แล้วก็เล่นโทนสีขาวแบบนี้นะครับ